คู่นี้อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับว่า กางเกงแดงนี่สุดยอดฝีมือครับ อันนี้นะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับพันตำรวจเอกบุญธรรมสมบูรณ์นะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็เตรียมจะมาถอดมงคลให้กับโชคพันล้านในไฟต์นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูประวัติกันก่อนนะครับ115 ปอนด์ครับต่างฝ่ายต่างก็มีแชมป์คาดเอว2เส้นนะครับดูเพชรศิลาก่อนครับเอกรัตน์ศรีนรินทร์นะครับลูกหลานจากอุดรธานีครับ ก็มีเสี่ยฟิวนะครับคุณอุรชาวงเทียนครับเป็นหัวหน้าคณะเป็นผู้จัดการ ก็ซ้อมอยู่วอุรชาครับมีพรมงคลศักดิ์รันชัยครับเป็นเทรนเนอร์ครับ88 ครั้งชนะ 70 แพ้ 16 เสมอ 2 3 ผลงานหลังชนะคะแนนมหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจุงเบยชนะคะแนนแพรวพราวมวยเด็ด 789 แล้วก็ชนะคะแนนสถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเจ้าของแชมป์2เส้นนะครับ True4U แล้วก็ WPMF ในรุ่นไลท์ไฟเวท 108 ปอนด์ ส่วนน้ำเงินครับโชคพันล้านพอหลักบุญปริญญาคำแสนนะครับลูกหลานจากอุบลราชธานีครับ มีเสียแขกครับสมชายเทศรุ่งเรืองครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็คุณณัฐวุฒิ สมใสนะครับเป็นผู้จัดการก็ฟิตซ้อมอยู่ PK แสนชัยครับ มีปัจจัยเกียรติชันสิงห์นะครับเป็นเทรนเนอร์ครับ แล้วก็บอเบียครับ บอเบียตำนานนะครับเป็นเทรนเนอร์50 ครั้งชนะ 40 แพ้ 8 เสมอ 2 โอ้โห3ผลงานหลังนี่ชนะมวยดังๆมาทั้งนั้นเลยนะครับชนะอิทธิพลสิงห์มาวินชนะเพชรสมหมายสอสมหมายแล้วก็ล่าสุดนี่ชนะจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์ วัดกันแล้วนะครับนอกกับในครับเพชรศิลานี่แน่นอนครับซ้ายโชคพลานต้องติดตัวต้องปล้ำให้ได้ต้องตีให้ได้ครับบิดบิดล้มไหมล็อกในได้ขวางไว้แหมมีขวางแล้วแทงด้วยนะครับเอาตีมาครับโชคพันล้านหรือปังตอครับตอนนี้พันงูเหลือมแล้วครับโชคพันล้านเหลือยัดเข้าไปเกี่ยวหักไม่แหมไม่ล้มด้วยครับ
โอ้โหพยายามโอ้ยโดนศอกเอาแล้วครับทำท่าซึมทำท่าสุดไปแล้วครับตอนนี้ทางด้านของโชคพันล้านนะครับหรือว่าเดินเข้ามานี่โดนศอกซ้ายนะครับของเพชรศิลาเอาละครับแต่ว่าตอนนี้ดูว่าจะเริ่มฟื้นนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าโอ้โหเอาละครับมีตื่นเต้นให้เห็นกันแล้วครับ
นี่แหละ เพชรศิลาแดงโชคพันล้านน้ำเงินอวดได้เลยคู่นี้ไม่รอแล้วไม่รอลุยเลยโชคพันล้านลุยเพชรศิลาเอาเชิงออกอย่าหมดนะอย่าหมดนะอย่าโดนล็อกนะ
อ้าวตีได้ไหมตีได้ไหมขึ้นคอได้ไหมครับมาพยายามจะกดแขนไว้ก่อนครับเพชรศิลาใกล้เชือกกรรมการชุมพลดึงมากลางเวทีครับ
เอาละครับยกนี้นี่น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะครับเร่งตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับทางด้านของโชคพันล้านโอ้โหแต่ว่ามาโดนเหลี่ยมหักนะครับของเพชรศิลาวงนอกดูครับเรียกว่าตั้งเอาไว้นะครับออกแข้งนี่แหละครับออกแข้งสวยๆพยายามจะเกี่ยวมาดูโอ้ยโดนศอกลูกนี้ครับโอ้ยนี่แหละครับศอกดักครับ
โอ้ย
โอ้โหแกแก้เกมมาดีมากเลยใครจะคาดคิดเนี่ย โอ้โหปักศอกเต็มๆเลยนะครับ เต็มกระโดงเลยกระโดงหน้ากระโดงโอ้โหบริเวณใบหน้านะครับแกแก้มาดีมากเลยเพชรศิลานะครับว.อุรชานะครับในน้ำหนัก115ก็ชนะโชคพันล้านนะครับโอ้โหพอหลักบุญ ดูดิ ดูนะครับโอ้โหชุมพลอินทยศนี่โอ้โหชูมือดูแลเท่ระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับไฟนี้เพชรศิลาวอุรชา เซฟิวโอ้โหนี่ภูมิใจมากว่างั้นเถอะ นี่แหละครับ โอ้โหนอนต้อง คุณหมอธีรศักดิ์ขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้มาดูนะครับลูกไหนนี่จับไม่เตะตัดไปก่อนนี่ มาดูลูกนี้นะครับฟันเข้าไปเต็มกระโดงคางเลยโอ้โหปักษาแหวกรังเลยนะครับ โอ้ลงไปก่อนนะครับนี่ลูกแรกก่อน เนี่ยปังเข้าไปลูกนี้โอ้โหลงไปเลยอ่ะ เรียบร้อยเลยนะครับโอ้โหเนี่ย เต็มเปาเลยอ่ะ